ถูกต้องครับ หลาย ๆ มหาลัยแม่งยังคิดค่าแอร์ ค่าห้องเรียน ค่าฟรีต่างๆนานาเหมือนเดิมทุกประการ มึงไม่เข้าใจว่าโลกออนไลน์เป็นยังไงไงไอ้มึงเพิ่งใช้อีเมลกันเอง โอ้กระทรวงศึกษา โอ้ ว่า สวัสดีครับ ชาว Doser ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ doseTalk กับผมโฟร์ทรายการที่จะตั้งคำถามและหาคำตอบไม่แน่ มันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาก็ได้นะครับ Take it or leave it คุณเป็นคนตัดสินเองครับ
Three, two, one.
doseTalk เบื่อไหมกับการเรียนที่บ้าน เบื่อไหมกับการเรียนออนไลน์ เบื่อไหมกับการที่ไม่ได้ใช้ชีวิตมหาลัย มึงควรเบื่อแหละแม่งไม่ได้ทำอะไรมาสองปีแล้วเว้ย ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชากรทั่วโลกได้รับรู้ว่ามีโรคติดต่อปริศนา โดยได้รับยืนยันจากทางการจีนว่าเกิดการระบาดของเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ต่อมาองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ได้ประกาศการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เป็นการระบาดใหญ่หรือที่เรียกว่า pandemic และประกาศชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับใช้เรียกโรคทางเดินหายใจที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ว่า COVID-19 ส่วนสถานการณ์ในไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศโรคดังกล่าวโดยใช้ชื่อว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือ COVID-19 เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และนั่นแหละครับ คือความชิบหายมันก็เริ่มขึ้นตรงนั้นนั่นเอง สองปีแล้วที่เราไม่ได้ไปไหนกันเลย work from home กันจะไม่รู้จะยังไงแล้ว แต่ผมอ่ะพูดเลยว่าผมอ่ะสงสารเด็กนักเรียนที่เขาต้องเรียนมากๆ เพราะว่าเอาจริงๆป่ะ คือเรื่องเรียนเนี่ยแม่งคือเรื่องนึง แต่ประสบการณ์ที่แม่งได้ในชีวิตของการเจริญพันธุ์การเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ได้
เจริญพันธุ์
และอีก เจริญพันธุ์ไง เราเจริญเจริญพันธุ์ไงพี่วัยรุ่นมันคือการแบบเจริญพันธุ์หัวนมแตกพันธุ์
มึงทำอะไรมึงทำอะไรตอนเรียน
เรียน ก็เรียนไงจริงๆ เอายี่อย่ามาขยายอย่างนี้เนี่ยคนก็ไม่เชื่อเหี้ยเรียนเรียนเรียนคือผมเป็นผมพูดเลยว่าตอนเด็กเนี่ยผมเป็นเด็กเนิร์ดผมตั้งใจเรียนมากคือวิชาที่ผมจะชอบที่สุดผมชอบพวกสุขศึกษาเพราะเขาจะสอนเรื่องเกี่ยวกับกายวิภาคนั่นแหละ <laughs> ผมยอมรับฮะว่าจริงๆเนี่ยมันกระทบทั้งหมดแต่ผมอ่ะแค่รู้สึกว่าสงสารเด็กนักเรียนมากเพราะผมคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตวัยรุ่นมาอย่างคุ้มค่าแล้วก็เสียดายแทนเด็กยุคนี้มากครับอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังว่าสิ่งที่เขาเสียไปเนี่ยมีอะไรบ้างเริ่มต้นจาก พลาดการออกไปเที่ยวข้างนอกเพราะว่าม สี่ ม ห้า ม หกเนี่ยคือจะเป็นวัยที่อยู่มปลายแล้วพ่อแม่จะเริ่มปล่อยขึ้นบางคนก็อาจจะไปเจอ activity lifestyle ที่ตัวเองชอบเล่นสเก็ตบอร์ดเล่นนู่นนี่นั่นจากตรงนั้นปัจจุบันมึงจีบสาวจีบเป็นไงวะ ไม่ได้เจอใครอ่ะปัดแอปนี่เหรอ บางคนก็เจอความรักดีๆจากแอปเนี่ยก็ใช่แต่หมายถึงว่ามันโอกาสมันจะมีสักเท่าไหร่กันเองวะที่จะเจออะไรแบบนั้นน่ะตัดภาพมามหาลัยพลาดอะไรบ้างแม่พลาดเยอะปีหนึ่งมันคือสิบแปดครึ่งสิบเก้าสิ่งที่มึงพลาดเลยอย่างแรกเลยรับน้องรับน้องแบบสร้างสรรค์นะนี่ผมขอพูดในเวของการรับน้องแบบสร้างสรรค์คือมันร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างงี้กันนะแต่ระบบโซตัสอะไรก็แล้วแต่ใครจะเห็นดีเห็นงามด้วยก็เห็นไปแต่ผมรู้สึกว่าบางที่แม่งเกินไปจริงๆแต่ถ้าเกิดสมมติมึงอินเกินไปหรือมึงส้นเกินไปก็อยากจะบอกไว้ว่ามึงแก่กูแค่ปีเดียวอ่ะมึงก็ด่าอะไรกูขนาดนั้นมึงบ้าเปล่า อย่างต่อมาที่พลาดคืออะไร สาวตามเสก ไปเดินในมหาลัยอ่ะการไปนั่งแก้วอยู่ใต้แบบตึกคณะแม่งคือโอกาสดีๆอย่างนึงที่ทำให้เราได้เจอ connection ใหม่ๆและพูดกันแบบตามตรงไปตรงมาฮะ ทุกมหาลัยแม่งมีร้านเหล้าแถวมอ และทุกมหาลัยที่มีร้านแถวมอแม่งก็ไม่ได้ตรวจบัตรถึงตำรวจจะออกมาบอกว่าเนี่ยเราพยายามดูแลรักษาความเรียบร้อยเพื่อไม่ให้คนที่เขามีอายุไม่ถึงเนี่ยเข้าร้านเหล้าได้ เถอะไปทุกมหาลัยอ่ะข้างร้านเหล้าข้างมอมึงสุ่มตรวจเลยยังไงก็มีแล้วพอเสร็จปุ๊บมาถึงวันที่คุณอยู่ปีสองบางคนก็สิบเก้า ยี่สิบละคนยี่สิบสิ่งที่มึงพลาดเลยคือมึงอดเข้าผับ ไม่ได้เข้าผับไม่ได้บอกนะว่าการเข้าผับคือสิ่งที่ดีแต่แค่บอกว่าการเข้าผับคือหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตแต่เหมือนคุณถูกริดรอนโอกาสตรงนี้ไปแล้วอ่ะคุณเข้าผับไม่ได้จบทำยังไงอ่ะ นั่งดู Tomorrowland Live Streaming ใน Facebook เงี้ยเหรอแล้วผมเห็นนะไอ้พวกแบบทำทำเขาเรียกอะไร Virtual Concert Virtual Event ที่เขาฮิตทำกันตอนนี้ไอ้ สงสารคนมาแสดงคือแม่งต้องเล่นแล้ว cheer up เอาทุกคนเป็นไงบ้างครับไอ้แห้งมาก ขอเสียงทุกคนหน่อยเงียบ ลองตามผมหน่อยเงียบโอเคแล้วมันจะไปอินกับอะไร ยังไม่หมดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของโอกาสต่างๆที่คุณจะได้รับเนี่ยอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยเพราะว่าการระบาดของเชื้อไวรัส COVID สิบเก้า เนี่ยมันไม่สามารถคุมได้ จริงๆแม่งคุมได้แหละแต่แค่แบบ <laughs> เอางี้เดี๋ยวจะหาว่าผมฟงขึ้นมาคนเดียวนะฮะเรามีการทำ research เกิดขึ้นครับแล้วก็ไป recheck มาว่าเด็กบรรดาเด็กต่างๆเนี่ยเขารู้สึกกันยังไงบ้างนะฮะมาเริ่มที่เด็กม หก ขึ้นปีหนึ่งครับม หก ขึ้นปีหนึ่งฮะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเซ็งครับคือมันมีการแบ่งกันเข้าห้องเรียนครึ่งๆฮะเลขคู่ไปเรียนเลขคี่เรียนที่บ้านช่วงแรกหมายถึงว่าวันจันทร์เนี่ยเลขเลขคู่ไปเรียนแต่ครูสอนคนเดียวกันนะวันอังคารครูยังคนเดิมอยู่แต่เลขคี่มาเรียนต่อเอ้าแล้วถ้าเกิดไอ้ตัวเลขคู่มีคนติด COVID อะมันก็พ่วงให้อาจารย์ไงอาจารย์ก็มาพ่วงต่อวันอังคารอยู่ดีอะไรของมึงโอ้กระทรวงศึกษา โอ้ ว่า ต่อมาฮะเวลาเรียนที่บ้านคือเรียนต่อๆกันเลยไม่มีพักระหว่างวิชาทำให้รู้สึกเหนื่อยและเรียนไม่รู้เรื่องอ่าจริง เขาเรียกว่าไม่มีเวลา เวลาเราสมมติเราตอนเราเรียนมัธยมบางโรงเรียนเนี่ยเป็นการเดินเรียนพักระหว่างคาบเนี่ยเราก็เดินไปอีกห้องหนึ่งกว่าจะเดินถึงอีกห้องหนึ่งก็จะกินเวลามันห้านาทีถึงสิบนาทีลุกไปเข้าห้องน้ำได้หรือไปทำอะไรได้บ้างแต่เนี่ยพอไปเรียนออนไลน์ปุ๊บเหมือนเหมือนอารมณ์แบบคิวอีเวนต์อะคนนึงลงคนนึงขึ้นคนนึงลงคนนึงใส่ต่อเลยอะแล้วคิดภาพดิถ้าเรียนวิชาที่แม่งน่าเบื่อน่าเบื่อต่อกันทั้งวันน่ะ มันจะไปรู้เรื่องเหี้ยอะไรล่ะ อ่ะเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นการจบไปแล้วกับของฝั่งของน้องม หกกำลังขึ้นปีหนึ่งนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราคัดกันมานะครับผมมาต่อฮะพี่ปีสามอาจารย์สอน photo ให้ไปถ่ายรูปส่งงานแต่นักศึกษาไม่มีกล้องไม่มีอุปกรณ์ไปยืมของมหาลัยก็ไม่ได้สรุป น้องใช้มือถือไปถ่ายส่งแล้วมันไม่ได้ตามอาจารย์ที่ต้องการเลยไม่ผ่านอันนี้อาจจะเป็นปัญหาของเด็กนิเทศแต่มันก็ไม่จำเป็นที่ว่าเด็กแม่งอยากเป็นครีเอทีฟจะต้องมีกล้องไงมันไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นมหาลัยเขาจะมี supply ให้ให้ยืมได้แต่มหาลัยก็ไม่เปิดอยู่ดีแม่งก็ไปยืมไม่ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเอาเอามือถือมาถ่ายมันไม่ได้หรอกหรือบางคนน่ะมือถือมันดีมือถือมันไม่ดีสุดท้ายก็เหลื่อมล้ำความชัดของกล้องมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอะ เนี่ยต้องให้ต้องให้คนนั่ง skinhead ใส่ชุดคุกมาสอนเนี่ยฮะอะไรวะต่อมาฮะน้องไม่ได้เสียดายที่ไม่มีกิจกรรมแต่น้องเสียดายที่ไม่มีเวิร์กช็อปจากคนเก่งๆมาสอนมากกว่าอ่ะอันนี้เห็นด้วย แต่ ในทางกลับกันก็คือ น้องๆสามารถไปหาพวกแบบ webinar ที่เขาทำกันในหลายอันพี่เห็นอยู่มีอยู่นะลองหาความรู้เรื่องนี้ได้เพราะตอนนี้มีหลายเพจไปกดดูตามเพจนั้นๆได้นะฮะหรือว่าถ้าเกิดจะได้ข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องพงเรื่องเพลงก็ไปกดไลค์ที่เพจ Cool Kids Thailand เออเพจเขาดีจริงๆ <laughs> tie-in tie-in เพจตัวเองโอเคมาต่อมาฮะมหาลัยไม่ลดค่าเทอมให้เลยลดให้ก็น้อยมากถูกต้องครับหลายๆมหาลัยแม่งยังคิดค่าแอร์ค่าห้องเรียนค่าฟรี ต่างๆนานาเหมือนเดิมทุกประการและหลายๆมหาลัยที่ผมได้ยินมาก็มีการสั่งลดเงินเดือนพนักงานแล้วมึงก็เก็บค่าเทอมเด็กเท่าเดิมไอคุณเป็นมหาลัยนะคุณมีหน้าที่ให้การศึกษากับคนนะครับเพราะฉะนั้นคุณอย่าเอาเปรียบเขามากเลยนะครับไม่ได้นะครับเข้าใจว่าทางมหาลัยเนี่ยก็อยากได้กำไรแต่ทางกลับกันคือพ่อแม่ของเด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็โดนเหมือนกันเขาไม่ได้ไม่โดนเขาก็โดนลดลดเงินเดือนบางคนโดน leave without pay บางคนโดนออกจากงานเลยก็มีแล้วคุณคิดดูว่าคุณจะยังไง อ่ะโอเคครับนั่นก็จบไปกับน้องปีสามนะฮะคราวนี้เอาปีสี่เลยปีสี่นะฮะคือวัยแรกมาเนี่ยตกมาปุ๊บกลายเป็น freshman ในการที่จะมาเป็นผู้ทำงานจริงๆออกมาใช้ชีวิตบนโลกแห่งความจริงนะครับผมข้อแรกครับจากที่เคยจัด exhibition ที่หอประชุมแห่งชาตินะฮะเพื่อแสดงงานของตัวเองนะครับก็จัดไม่ได้ต้องจัดในเว็บแล้วไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเลยคืออธิบายนิดนึงฮะรัฐบาลชุดนี้นะฮะ เอ ไอ เอ ไอ บอกทุกอย่างก็ทำออนไลน์ไปสิทำออนไลน์ไปสิมึงไม่เข้าใจว่าโลกออนไลน์เป็นยังไงไงไอ้มึงเพิ่งใช้อีเมลกันเอง แล้วก็ให้คนแบบนี้มาบอกให้แบบมายุ่งกับโลกออนไลน์อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะเนี่ยร้านค้าขายไม่ได้ก็ไปขายออนไลน์สิ เอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะสมมติผมเปิดร้านส้มตำอยู่แถวอังกะลีเดี๋ยวแม่งไปกระทบร้านขายผมพูดชื่อมั่วๆขึ้นมานะอังกะลีซึ่งในตลาดนั้นเนี่ยแม่งมีร้านส้มตำอยู่แค่สองร้าน เท่ากับว่าผมมีคู่แข่งอยู่อีกแค่ร้านเดียวถูกไหม อ่ะแต่พอคุณบอกให้ต้องมาขายออนไลน์ปุ๊บไม่ใช่ว่าส้มตำโฟร์สาขาอังกะลีแม่งมีอันเดียวละแม่งมีโฟร์อังกะลีปุ๊บแม่งมีแซบนู่นแซบนี่ แม่งเป็นสิบสิบล้าน คราวนี้แม่งก็ต้องมาแข่งกันในเรื่องของโปรโมชั่นแล้วมันก็เลยกลายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนไงเพราะคนที่เขาเป็นร้านใหญ่เขาสามารถลดต้นทุนการผลิตได้เนื่องจากที่เขาสามารถสั่งของในจำนวนเยอะๆได้แต่ทางกลับกันแล้วร้านเล็กๆเขาทำแบบนั้นไม่ได้โว้ย <sighs> ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ย มันง่ายมากๆเลย ครับผมใช่ฮะมันก็กลับมาที่เรื่องเดียวกันครับว่าน้องๆเขาเข้าไปจัดงาน exhibition บนเว็บเนี่ยคนมันก็ไม่เข้ามาดูฮะเพราะมันมีเว็บไซต์ต่างๆนานาเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดสรุปเรื่องนี้นะฮะสั้นๆเลยนะครับแบบสั้นๆ สั้นไหมวะ <laughs> ต่อมาฮะตอนฝึกงานน้องๆฝึกออนไลน์น่าเบื่อมากนั่งอยู่ในซูมรวมกันมองหน้าไม่รู้พูดอะไรไปวันๆใช่ของออฟฟิศผมเนี่ยอยู่ใน Discord เงียบเวลาบีฟงานทีเงียบเหมือนคุยกับโอ่งอ่ะเหมือนคุยแล้วมันมีเสียงสะท้อนกล้องไปกล้องมาไม่รู้จะคุยอะไรกัน <sighs> ถ้าเกิดจะให้พูดถึงแต่ฝั่งของนักศึกษาอย่างเดียวเนี่ยมันก็ มันก็เดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์แบบนี่มันแค่แค่นี่มันมันเรียนไม่ดีมันไปกินกันมีกันไม่กันเมียนอะไรก็อีกนะฮะผมเอามาฝั่งอาจารย์บ้างครับฝั่งอาจารย์เนี่ยก็ไปคุยกับอาจารย์น้ำดีมานะฮะเขาบอกว่ามีเรื่องฮาๆมาแชร์ฮะคืออาจารย์เนี่ยเขาไปสอนเด็กที่กลับต่างจังหวัดครับอยู่ในสวนก็ช่วยพ่อแม่ปลูกต้นไม้เรียนไปก็พาอาจารย์เดินดู ควายบ้างเดินดูท้องนาบ้างพาไปเรียนการกระท่อมบ้างเฮ้ยผมว่าอันนี้ก็ก็เป็นเสน่ห์บางอย่างที่น่ารักนะแสดงว่าแสดงว่าอาจารย์คนนี้ก็เป็นอาจารย์ที่เขาเปิดใจประมาณนึงนะครับที่ทำให้เห็นเด็กเห็นอะไรแบบนี้ได้โอเคมาต่อฮะเขาบอกว่าสิ่งที่อาจารย์เสียดายมากที่สุดคือการทำหน้าที่อาจารย์ที่ปรึกษาฮะเด็กไม่สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์ได้ทั้งเรื่องการเรียนการใช้ชีวิตเพราะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากเห็นด้วยครับอาจารย์เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ได้รับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหรือได้รับการแนะนำเนี่ยมันก็มันก็มีอะไรมากกว่านะแล้วก็อย่างที่บอกครับการที่ได้คุยอย่างเห็นหน้าเนี่ยมันมันมันได้มากกว่าอยู่คุยกันผ่านซูมผ่านออนไลน์อยู่แล้ว solution แม่งแก้ยากหรือยังไงอ่ะเด็กฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วสามารถพบอาจารย์ที่ปรึกษาได้ ก็ไม่ได้อยู่ดีเพราะวัคซีนตอนนี้แม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้
อยู่
อยู่ อยู่ วี วี ไอ พี ไง แต่เขาออกมายืนยันไงไม่มีแน่นอน วี วี ไอ พี ต่อมาฮะ อาจารย์แนะนำว่าต้องเปิด social community ให้เด็กได้รวมตัวกันเด็กก็ชอบถามว่ามีกลุ่มไลน์ไหมมีกลุ่ม Facebook ไหมที่สำคัญคือหาที่ที่จะให้เขามาแลกเปลี่ยนความคิดก่อนและทุกอย่างจะดีขึ้นอ่ะอันนี้เห็นด้วยเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาของฝั่งอาจารย์ที่ผมว่าโอเคเพราะว่าการคุยกันหรือการทำอะไรต่างๆร่วมกันเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นไปได้อยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีฮะ เมื่อกี้นะฮะก็จบไปแล้วนะครับผมทางฝั่งของอาจารย์นะฮะแล้วก็ฝั่งของนักเรียนนะครับเอาจริงแม่งหดหู่นะเว้ยเหมือนเราพูดกันเมื่อกี้เหมือนอาจจะมีแบบสนุกสนานในการด่าด่าทอกันบ้างแต่พอมองในแบบความ realistic อ่ะไอ้แม่งหดหู่เหมือนกันนะเพราะมันไม่ควรจะเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้นอ่ะงั้นเอางี้ฮะผมขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับผมกับบรรดาอาจารย์ที่ดีๆแล้วก็บรรดานักเรียนที่ดีๆที่ตั้งใจเรียนนะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะฮะคือเอาจริงๆเข้าใจเลยครับว่ามันแม่งยากมากๆแม่งเป็นสิ่งที่แม่งแบบเลวร้ายมากๆนะครับผมแต่ผมขอไว้อย่างนี้แล้วกันจำไว้ฮะว่าผู้ใหญ่คนไหนที่แม่งกับมึงผู้ใหญ่คนไหนที่แม่งทำให้ชีวิตพวกมึงเป็นแบบนี้ แล้ววันหนึ่งพอโตขึ้นอย่าเป็นแบบนั้นวันหนึ่งพอโตขึ้นเปลี่ยนแปลงสังคมให้มันดีขึ้นอย่าทำแบบนี้ เพราะมันมีผู้สูญเสียกับเรื่องนี้เยอะจริงๆเท่านั้นแหละครับผม เป็นไงบ้างฮะ dose ครับยาเรื่องนี้ครับไม่รู้ว่าจะไขข้อสงสัยอะไรได้บ้างหรือเปล่าครับผมกับ อี พี นี้ อี พี หน้าอยากได้ dose ยาเรื่องไหนลองคอมเมนต์บอกได้ถ้ามีจังหวะเราทำให้ฮะแล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดกระดิ่งกดติดทุกอย่างอะไรก็ตามที่เขาให้กดนะครับผมกดให้หมดฮะตามข้างล่างที่ขึ้นบอกไว้ไปละสวัสดีครับ